สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ โอ้ พาพี่น้องมาดูคูโบต้าแพ็คคู่ สายดันพี่น้อง โอ้ VIP M108S โอ้ 108 แต่ว่าเป็น VIP ครับ โอ้ ทำตู้แอร์เองนี่ ไม่ธรรมดาครับ 108S 8808 ครับ M88 ปาด ไม่ถ่วงน้ำหนักเลยครับ ดันอย่างเดียวเลย อ๋อ ใครมี M108 นะครับ <laughs> วางตู้แอร์ก็ลองทำดูเอาครับ อ๋อ <laughs> FM 3M ครับ โอ้ โอ้ 3M มาเนี่ย ขับเคลื่อนสองเพลาครับ โอ้ สายแบก สุดยอดครับ เอา 24 นะ 24 โอ้ สุดยอด 24 นะ 24 ครับ 3M อ๋อ 108 โอ้ย จัดครับ จัด โอ้ ดินสวยครับ ดินสวย สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ วันนี้ สายโหด สายฮา สายมันครับ จัดให้ โอ้ อีซูซุเดก้า มีทั้งฮีโน่ อีซูซุ มิตซู โอ้ สายแบกน้อง สายแบก อ๋อ ไม่ได้ เวลาดำก็ต้องเอาตรงๆ ครับ มาดู M88 พี่น้อง เอ้ผมยังไม่เคยรีวิวนะ โอ้ M8808 แหมตัวเต็งด้วยนี่ แกะมาสดๆอยู่นี่ เอา ตำเลยลูกพี่ตำเลย น่าจะสี่สูบโบเลยครับ โอ้ เอา สุดยอดจริงครับ 88 แรงม้า โอ้ แกะมาได้กี่วันนี่ต้องถามหน่อย 1,700ครับ ดูความแรงของเขาเดิมๆครับเดิมๆ <laughs> โอ้8 น็อตหน้าหลังกับคูโบต้า M8808 ครับ ฝั่งนู้นตู้แอร์ทำเองครับ ไอ้นี่ประมาณ2 เมตรครับ ปาดคู่แล้วครับเอา ล้มกองครับ M8808 กับ M108 ครับ S โอ้ เอาอยู่ดีครับอยู่ดี อยู่ดีก็มาด้วยครับ โอ้ ร่วมด้วยช่วยกันครับ ปึ๊บ มาทำตู้แอร์เองก็ดี ระวัง10 ล้อข้างหลังครับ โอ้ สุดจัดครับ สุดจัด เร่งงานนะ เร่งงาน โอ้ รถไถมีเป็น 10 นะ UD CWE 37 ลอง โอ้ 37 พลังม้าครับนั่น สุดยอดครับ สนใจดูได้ที่ยูทูบหรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ครับ หรือว่าดูธุรกิจดิน ดูความโหดความฮาความมันครับ มา คนขับแอร์เย็นฉ่ำนี่เหยียบจริงๆ ครับ เดี๋ยวมีอีกหลายคันครับ จะตามไปดู นี่แกไม่ใส่ถ่วงน้ำหนักเลย ถ่วงหลังเลยครับนะ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ